เหตุใดแหวนนพเก้าจึงนำความร่ำรวยและเจริญรุ่งเรืองนะครับ ทำไมผมจึงได้กล่าวเช่นนั้นนะครับ เพราะว่างานชิ้นนี้เนี่ย ที่กล่าวไว้ว่านำความ ร่ำรวยมาสู่เจ้าของก็เพราะว่า ผมได้วาง ไหมทอง Golden Cat Eye เนื้อท็อป ซึ่งถือว่าเป็นพลอยที่มีความเชื่อเรื่องการนำความร่ำรวยมาสู่เจ้าของครับ แล้วก็ได้ล้อมด้วยพลอยนพเก้าคือนำความเจริญรุ่งเรืองพร9ประการ และที่สำคัญก็คือ ผมได้ใส่ดอกพิกุลทองเข้าไป ดอกพิกุลนั้นเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองครับ งานชิ้นนี้มีองค์ประกอบค่อนข้างมากถือว่าเป็นระดับ masterpiece เลยนะครับ ทั้งพลอยที่งดงามล้อมเพชรหนึ่งชั้น ล้อมนพเก้าและดอกพิกุล และที่สขาดไม่ได้ก็คือ ลวดลายพันตำลึงที่ก้านเราได้ใส่เอาไว้นั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นแหวนที่ทรงคุณค่ามากๆ เป็นงานชิ้นนี้เป็นงานระดับ premium masterpiece เลยครับ ช่างได้ทำงานชิ้นนี้ได้อย่าง งดงามประณีตมากๆ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง inbox หรือว่าทางข้อความที่เรา ให้ไว้นะครับ ทาง LINE แอดนะครับ ขอบพระคุณกับทุกๆกำลังใจที่มีให้กับพวกเราครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ